ตอนนี้นะ
บอกไม่บอกไม่บอก ทางบุญทางน้ำเลยตอนนี้
คิดป่าว่ามันจะเปียกขนาดนี้ เขาบอกว่าทริคในการเสี่ยงเซียมซีถ้าเกิดว่าได้ไม่ดีอ่ะ ให้เอาวางไว้ที่เดิม
เตรียมรวยแล้วค่ะตอนนี้ เตรียมเตรียมเป็นแบบ
รวยอ่ะเออ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะไปกาญจนบุรีกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงสิบห้าแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะต้องออกจากบ้านแล้ว สดใสปะสดใสมันนอนมาเต็มอิ่มแล้วนี่ก็คือยังไม่ได้หลับเลย
สวัสดีตอนเช้าค่ะ เป็นเช้าที่สดใสมากเหรอ ไม่ค่ะเช้านี้จะสระผมแต่ว่าสระไม่ได้เพราะไดร์พังก็เลยต้องใส่หมวกมาโอเคเหมือนเดิม วันนี้มิวกับเพื่อนๆมีนัดไปต่างจังหวัดด้วยกันนะคะ ก็รอดูว่ามีใครไปบ้าง
หนิงมีเวลาเหลือเยอะนะคะ ก็เลย นั่งกินข้าวแล้วกัน ว่างก็เลยกินข้าว
เรากำลังจะไปสักที่หนึ่งสภาพแต่ละคนไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงอะ อันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดโพเศรษฐี
เดี๋ยวเขียนพานให้เลยลูกนะ เตรียมไปรับทานเนี่ย
เก็บสอง ไม่ได้สนอันนี้ยังไงคะ ลื่นไหลทางเป็นความลื่นไหล
ทางศาสนาค่ะ
อิ่มอกอิ่มใจ
งงเหมือนกัน
ชื่นฉ่ำเนาะ
ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำ
ไปถึงบุญเลยน้ำ
ทางบุญทางน้ำเลยตอนนี้
คิดป่าว่ามันจะเปียกขนาดนี้
ไม่คิด
ไม่คิดเหมือนกัน
ตอนแรกคือพี่เมย์บอกว่าอะไรนะ มันเปียกมากเลยหนูแบบลงน้ำมนต์อะไรจะเปียกขนาดนั้น
เออเพราะว่ามันแค่แบบ
โอแค่นี้
ตึกตึกอะไร
เฮ้ยเปียกยังไงยังหล่อ
หน้าแต่ละคนเป็นแบบเป็นจังหวะ
อันนี้เป็นสภาพหลังจากเรามาลงนะกันนะคะ สภาพหลังลงนะ แต่เดี๋ยวเขาไม่อาบน้ำมนต์นะไปอาบปะ
อาบเลยเหรอ
อาบเลยแหละ ฮะพูดเล่น นี้นะคะ เขาก็มาอาบน้ำมนต์กัน ก็เปียกกันไปเลยจ้า จุกจุก ป๊อปปี้ถวายมะนาว
มาด้วยเลย ต้องต้องถวาย
สรุปเขาเป็นความลื่นไหลที่แท้จริงนะ ตอนนี้ไหว้ขอแล้ว
อาเมน
มูก็อยากจะมูศาสนาก็ต้องถือ แต่หลวงพ่อบอกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร วันนี้จะรวยแล้วตื่นเต้น
เปล่าของพี่ แต่ว่าจิ้มมาหน่อยแฟนคลับเขาบอกว่ารวยได้ด้วยลอตเตอรี่คนละใบ ดูไว้นะของใครเลขอะไรเผื่อถูก
เผื่อ เขาเรียกว่าต้องถูกค่ะพี่หอม
ต้องถูก ดึงของเขามาที่สองใบเลย ดึงของพี่เขาสองใบเลย อันนี้ของเล่นเจ็ดหนึ่งเออครบ
ฝากเก็บเป็นหลักฐานก่อนนะคะ
อ่ะโชว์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 
เจ็ดหนึ่งจ้า
ว้าว
เก้าเก้าออกไปแล้วนะ
หลังจากเราซื้อลอตเตอรี่เสร็จแล้ว บอกเขาไปว่าคิดอะไรอยู่
ก็คือเมื่อกี้ขอเรื่องเงินไปใช่ไหมแต่ว่ามีลอตเตอรี่ขายพอดีก็เลยคิดว่าถ้าเราซื้อลอตเตอรี่สักใบหนึ่งจะถูกไหม
ลองปะเอาไปซื้อดิ
คนละเบอร์กับพี่หอมนะ
ซื้ออะไรมา ก็ถ้าพี่ถูกที่หนึ่งก็หนูเอาไป
เจ็ดสิบสามสิบแล้ว
ไม่ของพี่อะไม่เกี่ยว อันเนี้ยหนูเอาเลขท้ายสองตัวก็พอ เขาบอกว่าวัดที่นี่ยังเป็นวัดใหม่มากนะคะ แบบเพิ่งสร้างเลยมาได้นะคะ อันนี้เรากำลังจะมากราบสักการะหลวงพ่อจืด
ยี่สิบเจ็ด น่าจะไปซื้อ
ดีปะดูยัง เขาบอกว่าทริคในการเสี่ยงซีมซีถ้าเกิดว่าได้ไม่ดีอ่ะ ให้เอาวางไว้ที่เดิม
ไม่ดี
รวยปะ ไอเอสอะ
รวยไม่รวยเมื่อกี้ทิ้งลอตเตอรี่หกใบที่ซื้อเมื่อกี้ปลิวปลิวเต็มพื้น
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไป ดูดวงพามิว
เปิดโลกค่ะ
มาหลอก นี่คือการดูดวงครั้งแรกว่ามิว
ใช่ค่ะ
อะไรโดนบันดาลใจให้มาดู
โดนเป่าหู
ใครใครเป่า
ติงกับพี่หอมไหมบอก
ขออะไรกันไปบ้าง ป๊อปปี้อ่ะทำไมมา พี่ไม่ได้เป่าหูหนูนะ
เหมือนหลวมหลวมตัว ตัวเข้ามา ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ป๊อปปี้ดูดวงมาปกติอ่ะ
ไม่ค่อยค่ะ หลังๆมาดูแบบชอบเลื่อนผ่านใน TikTok อะถ้าเลือกไพ่
อ๋อ
เออมันจะเป็นอย่างนั้นอะ
เจ้าแม่แห่งการดูดวงสวัสดี
ไม่จริงค่ะไม่จริง
ดูดวงบ่อยแค่ไหนก่อน
โอ้โห ก็จะสองสามเดือนครั้ง
อ๋อยึดเหนี่ยวทางใจ
ยึดเหนี่ยวทางใจ
เขาบอกว่าอะไรรอบที่แล้วหนิงบอกพี่อะ
เขาบอกว่าอันนี้หนิงดูมานานแล้วนะตั้งแต่ประมาณสองสองสามปีที่แล้วเขาบอกว่าช่วงปีหกเจ็ดจะรวยมาก
เราก็คือแบบวันนั้นเราไปกินหมูกระทะกัน
ก็มีฝ้ายอีกคนนึงฝ้ายบอกว่าหมอดูทักฝ้ายว่าตอนฝ้ายอายุยี่สิบหกฝ้ายจะดังมาก
หมอดูก็ดูมานานมากแล้ว
ใช่ดูมานานมากเหมือนกันซึ่งปีนั้นคือปีหน้าค่ะปีหนึ่งกับฝ้ายคือปีเดียวกัน
นั่นคือสาเหตุว่าทำไม
มา
มันเกิดจากการกินหมูกระทะนะทุกคน
พูดเรื่องดวงที่ร้านหมูกระทะแล้วก็คือตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เย้
งงมากสุดๆ
ดูดวงมาเป็นไงบ้างคะ
เตรียมรวยแล้วค่ะตอนนี้เตรียมเตรียมเป็นแบบ
ดวงอะไรไงเออ
เตรียมแมสแล้วค่ะ
เจ๊เจ๊ขอเงินหน่อยดิเจ๊
ดูดวงสมพงษ์กับป๊อปปี้ด้วยเขาบอกว่าถ้าอยากรวยอ่ะให้กัดกันแล้วก็แบบอ๋อทุกวันนี้กัดกันอยู่ ยิ่งกัดยิ่งดี
ไหนป๊อปกัดดิ ภาพคนรอ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ในขณะที่พวกเราอยู่ปั๊มน้ำมันเน้นว่าก๋วยเตี๋ยวปั๊มน้ำมันแบบว่าไม่มีป้ายชื่อใดๆเรากินกันง่าย
ๆอันนี้ก็ง่าย
ๆตรงไหนง่าย
มาดีเดี๋ยวหนูสั่งให้อะไรเนี่ยเราเป็นพูดว่าตัวเองกินก๋วยเตี๋ยวแต่ก็มาขอกินด้วย
มันน่ากินอ่ะ
เห็นไหม
อันนี้คือจะขุนให้อ้วนเปล่าหรือว่าอะไร ตัดออกไปเอาหน่อยดิ
เอา
เป็นไงบ้างอ่ะดูดวง
เหนื่อยอยู่ค่ะหมอทัก
หมอทักบอกว่า
เหนื่อย
เหนื่อยคือ
เหนื่อยแบบ เราก็จะเหนื่อยก็คือสู้ชีวิตหน่อย
เมื่อ อ๋อเมื่อ
ใช่ใช่มีภาระ
เมื่อไหร่รวย
อืมเมื่อไหร่รวยเหรอ เดี๋ยวรอปีหน้าจะกลับมาทำอีกรอบนึง
ถามนานสุดทุกคนคือไม่ได้คำตอบ
ส่วนมากก็ไม่มีอะไรเขาบอกว่าปีนี้ก็จะดีแต่ว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป
เฮ้ยแต่ว่าถามคู่เหมือนกัน
เออถามคู่เหมือนกันถามคู่กับมิวเหมือนกัน
คือคลิกกันอะไรเงี้ยเออมันจะง่ายมันจะง่ายหมดมันคุยกันง่าย
ข้าวยังไม่ต้องสั่งแตงกวาก่อนเลยเนาะ ปอปอ
อร่อยอ่ะเขาบอกว่าอย่างของหนูใช่ไหมดังปีหน้าเหมือนกันแต่ว่าปีเนี้ยต้องอดทนแบบมากๆมากๆมากๆเลย
ใช่เขาอดทน
อดทนแบบสุดๆเขาบอกว่าอดทนสุดๆสุดๆเขาเน้นอย่างนี้เลยอ่ะ
รู้ป่ะของพี่เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มแล้วนะไม่ขาดทุนหรอกแต่มันจมทุนปีเนี้ย
เขาลงไปหมดแล้ว ฟูกับสีขาว
ตัดภาพไปที่
ง่วงมากแล้ว
<laughs>
ง่วงมากๆแล้ว
บอกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่คีรีมายา แล้วเราก็มาเดินเล่นนะคะ ก็กินข้าวเสร็จแล้วตาก็เป็น เป็นไงนะ <laughs> โหดูดู แค่นั่งยังโคตรเท่หนิง อย่าไปกลัว เดี๋ยวพี่ save เอง
save ปลา
<laughs> save รูป
ก็ถ่ายวิดีโออยู่ใช่ปะก็ save ไปไหนก็กดหยุด
โอ้โห
นี่ตั้งใจใส่แมสอะไรนะ เอาแบบเอา feel feel อะ
อ่ะ feel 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 ดูหน้าหนิ feel feel คือ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับการมูครั้งแรกกับพวกเรา
จบแล้วนะคะแล้วนะคะก็
ก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe
กดไลค์กดกระดิ่ง
ไลค์กดแชร์ บะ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 
กลิ้ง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  นัดกันก่อนนะ
บาย